แต่ทีนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ของบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับกับการทำงาน 8 ปีนะครับโดยคือโค้ชมาโน่เนี่ยผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของเขาก็จะทำไปตามกรอบสัญญาที่มีอยู่กับสมาคมแน่นอน สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของสมาคมกีฬาฟุตบอลกันหน่อยนะครับซึ่งเขามีการจัดงานแถลงข่าวนะครับครบรอบนะครับการบริหารงาน 8 ปีของบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศนั่นเองนะครับทีแรกเนี่ยเขาก็มีลือๆกันว่าทางบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยอาจจะประกาศลาออกในงานนี้ด้วยเลยนะครับซึ่งปรากฏว่าก็เป็นเพียงแค่ข่าวปั่นกันนะฮะในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งคนทั้งวงการเองก็รอฟังข่าวดีเก้อกันไปเลยนะครับงานนี้นะเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ก็เอาเป็นว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อแล้วกันนะครับสำหรับบิ๊กอ๊อดนะครับอยู่ไปจนครบวาระอย่างแน่นอนนะครับก็คือไปสิ้นสุดในต้นปีหน้านั่นเองนะสำหรับการดำรงตำแหน่งของนายกบิ๊กอ๊อดนะครับแต่ทีนี้เนี่ยบทสัมภาษณ์ของบิ๊กอ๊อดเองเนี่ยถูกพูดถึงเยอะเลยนะครับกับการทำงาน 8 ปีนะครับโดยทางเจ้าตัวบอกว่าตอนตนเข้ามาเนี่ยมีแค่กุญแจดอกเดียวใช้เปิดสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับตัวเองมาสร้างให้หมดเลยนะครับซึ่งถ้านายกคนใหม่เข้ามาเนี่ยจะสบายสุดๆเลยนะครับแทบไม่ต้องเนรมิตอะไรอีกแล้วนะครับเพราะว่ามีพร้อมทุกอย่างแล้วตอนนี้นั่นเองนะครับทางบทสัมภาษณ์ของบิ๊กอ๊อดเขาบอกงี้ครับคุณผู้ชมครับในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของฟุตบอลเนี่ยตนเองคิดว่าไม่มีอะไรที่นายกสมาคมคนใหม่ต้องทำแล้วนะเพราะว่าจากการแถลงผลงานที่ปรากฏก็ไม่มีแล้วก็คงอาจจะต้องทำให้มันดีขึ้นเพราะว่าเมื่อประเทศไทยมีศูนย์ฝึกบอลกีฬาแห่งชาติมันคงไม่เหลืออะไรที่จะต้องทำอีกแล้วส่วนในรอบ108 ปีเนี่ยเพิ่งจะมีที่ทำการสมาคมฟุตบอลหรูหราใหญ่โตนะครับแล้วก็จะมีการประชุมฟีฟ่าคองเกรสครั้งแรกที่ไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกในอาเซียนนะครับก็คงไม่มีเกิดขึ้นในประเทศไทยอีกแน่นอนนะครับในอายุขัยเราไม่มีอีกแน่นอนนะครับ <laughs> ได้ทีก็คุยเยอะเลยนะฮะสำหรับบิ๊กอ๊อดนะครับทางบิ๊กอ๊อดยังบอกอีกว่าอิจฉาคนที่เข้ามาเป็นนายกสมาคมคนใหม่นะที่เข้ามาแล้วมีพร้อมทุกอย่างนะครับแทบไม่ต้องสร้างอะไรใหม่ๆเลยนะครับตอนที่ตนเองเข้ามามีแค่กุญแจดอกเดียวนะครับใช้เปิดเข้าสมาคมนะครับคนเรามันวาสนาไม่เท่ากันจริงๆแต่คนมาใหม่นี่สบายสุดๆทุกอย่างมีพร้อมแล้วนะครับ <laughs> ได้ทีแล้วก็ขิงยับเลยนะครับประมาณว่าตัวเองเข้ามาเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจริงๆนะครับทั้งเรื่องของที่ทำการสมาคมนะครับเรื่องของการสร้างศูนย์ฝึกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาเป็นว่าในยุคของแกเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่าสร้างไว้ให้รุ่นหลังๆจริงๆนั่นเองนะครับอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดูแล้วมันเหมือนเรียกแขกยังไงไม่รู้ชอบกลเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะก็ว่ากันไปก็ถือว่าเป็นสไตล์ของแกนะครับชอบพูดประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับแล้วก็เรียกคอมเมนต์ได้เยอะเลยนะครับในเรื่องของบทสัมภาษณ์ของบิ๊กอ๊อดนั่นเองนะคุณผู้ชมฮะ อ่ะไปที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของมาโน่โพกิ้งนะครับก็เกี่ยวพันกันพอดีนะครับเพราะว่าทางมาโน่เองเนี่ยมีสัญญาไปจนถึงมีนาคมปีหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่รู้อนาคตด้วยนะครับว่าจะได้คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะมีการเปิดโต๊ะเจรจาพูดคุยในเรื่องของสัญญากันได้แล้วนะครับซึ่งสัญญาเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกับที่บิ๊กอ๊อดเองก็จะหมดวาระพอดีด้วยนั่นเองนะครับเรื่องนี้ทางบิ๊กอ๊อดบอกว่าคือโค้ชมาโน่เนี่ยผลงานเป็นที่ประจักษ์อย่างมากเลยนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับเพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ของเขาก็จะทำไปตามกรอบสัญญาที่มีอยู่กับสมาคมแน่นอนส่วนการจะต่อสัญญาหรือว่าจะไม่ต่อสัญญานั้นก็คงจะต้องรอหลังจากที่เขาเสร็จสิ้นภารกิจของเขาให้ครบสัญญาก่อนนะครับก็น่าจะนู่นแหละฮะกว่าจะต่อกันก็คงจะเสร็จสิ้นภารกิจอะไรต่างๆไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะดูไปทีละช่วงหรือเปล่านะครับแต่ว่าแน่นอนว่ายังมีภารกิจในเรื่องของคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็เอเชียนคัพรออยู่นั่นเองนะครับในสัญญาของมาโน่นะครับก็รอติดตามกันต่อนะครับเรื่องตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยเช่นเดิมนะครับ YADP Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะฮะเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์นะครับสำหรับเยาวชนอายุ 8-12 ปีนะครับช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานนี้ด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆก็ลงทะเบียนได้ที่ QR code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ